สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เขามารับชมช่องจ่าสายฟ้าครับสำหรับมื้อนี้ครับจ่าสายฟ้าก็ได้อยู่ที่ตลาดนัดชมพู่บุตรหรือตลาดนัดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็เป็นเช้าๆของวันฝนตกลิ่นๆนะครับเนาะ ของวันที่ 7ครับเดือน ตุลาคม 2566 ครับจะได้พาพี่พาน้องครับแต่ย่างเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายครับของตลาดงัวตลาดควาย นะครับเนาะอาจ่าสายฟ้าครับบ่มีอหย่างมากมายเก่าครับก็จะได้พาพี่พาน้องในย่างเบิ่งบรรยากาศเลยครับพี่น้องครับเอาไปกันเลยครับผม แม่ท้องปะ
มาท้องครับ แม่แยกลูกออก
แม่แยกลูกได้ลูกแม่ตัวแล้วครับ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเนาะ จักปีครับอายุ3 ปี 4 ปีนะครับเนาะสูงอยู่เท่าไหร่วัดสูงมาครับ143นะพี่น้องนี่ครับ เปิดไปที่ราคาไหนครับ 160,000เนาะครับเนาะ แล้วตัวค้างกันเด้
ตัวนี้แม่ลูกลูกปูครับ
แม่ลูกลูกภูลูกเพื่อพ่อไหนครับ
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้านนะครับเนาะ
มีใบเพื่อนครับ
ใบก็มีครับ
อ๋อใบหลอดครบเนาะ ครับใบหลอดครบลูกเบิ่มโอ้มันเขาไทยไปไหนเนาะลูกเบิ่ม
รับถ่ายลูก
นี่ครับลูกเบิ่มเนาะครับลูกได้จักเดือนครับ
ลูกเอ จะพักเอียนนะครับ ตัว
แม่ได้ลูกไม่ตัวแล้ว
ไว้ลูกสองครับ
สองในท้องว่างปะ
ในท้องม้วนนี่
บ้านมีเนาะ สูงอยู่เท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
138ครับ
138แม่ลูกลูกเถิงเนี่ยเปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
87,000ครับ
87,000สำหรับกล้วย3ตัวนี่ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
062
062
485
485
4970
4970ครับ ห้อยแฮกตะการเนาะครับเนาะมันครับ อีกตัวค้างกันเนี่ยครับเนาะ สวัสดีครับพ่อ
ครับ
แม่สาวหรือแม่ท้องหรือแม่ลูก
แม่สาว
แม่สาวเนาะ จะอายุจักปีแล้วครับ
ปี8 เดือน 9 เดือนนี่นะ
โอ้ได้วัดสูงมาพ่อ
วัด
สูงเท่าไรครับ
38 39
38 39พ่อเปิดไปที่ราคาใดครับ
ฮะ
เปิดไปที่ราคาใด
80,000
80,000นาะครับเนาะเอาฝากเบอร์โทรติดต่อสำหรับกล้วยงามตัวนี้นะ
0 6 4
064 617 7011ครับผมขอแสนเนาะครับเนาะราคาต่อร้อยได้เนาะ
ได้ครับ
ครับ ดีครับแม่ลูกป่ะ ของเจ้าป่ะ โอ้ แม่ลูก ลูกแม่ลูกเถิก
ลูกแม่
ลูกแม่ลูก
ลูกแม่ครับลูกแม่ลูกแรกฟันแถสองคูแม่มันน่ะ
แม่ลูกพ่อใด
ตัวไหนแม่มันน่ะ
แม่ลูกลูกพ่อใด
ลูกมันน่ะ ไอ้แม่งเจ้าของมันไม่ได้บอกว่าหันแม่ว่ามันมีใบหลอดอยู่คนมันจะเอาเดี๋ยวเอามาให้เถอะนี่
อ๋อ อ๋อ
มันอยู่ทั้งรถ
ได้แม่ลูกใดนี่แม่ได้ลูกไหมตัว
แม่ลูกแรกครับผมฟันแท้สองคู
ลูกแรกท้องว่างบ่ ท้องว่างบ่เรือผสมหรือว่าท่านสม
ยังบ่หูครับ
ยังบ่ทันหูเนาะ
แม่นครับ
สูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
สูง140บวกเลยครับ
40บวกเนาะแม่ลูกลูกแม่เปิดไปที่ราคาใดครับ
เปิดด้วย65คะแนนครับ
65เนาะครับพี่น้องเนาะเอา
ต่อรองได้ครับ
ราคายังต่อรองได้อีกเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
093
093
538
538
0638
0638
ครับผม
ครับผมมันครับ สวัสดีไอ้
ครับผม
แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกเพิ่นพ่อได้นะครับ
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
คือเป็นตาทรงคือใช่ ลูกได้จักเดือนครับ
ลูกประมาณ5 เดือนแล้ว
แม่ได้ลูกมาจักตัวแล้ว
ตัวที่สองนั่นแหละครับ
ตัวสองเนาะ
ครับ
ตัวสามมีปะในท้อง
ผสมไปเดือนหนึ่งแล้วครับ
ผสมพ่อได้ไหมครับ
ผสมบักสร้างอุดร
ต่างอุดรแม่สูงเท่าไหร่ครับ
137
137เนาะแม่ลูกลูกเถิกเปิดไว้ที่ราคาไหน
69,000
69เนาะ
มาบ่เนี่ย
นะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ เปิดไป นี่ครับแม่ลูกลูกเถิกนะครับเด้อ นี่ แม่ลูกลูกเถิก เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
099ครับ
099
040
040
1001ครับ
1001ครับ
หอยเอร้อยเอ็ด
ห้อยเอ101นะครับเอามันครับห้อย
ครับ
เบิ่งสาวน้อยเบิ่งสาวน้อยยืนงามๆนี่ครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีไอ้ แม่สาวน้อยลูกพ่อใดเนาะ
สร้างอุดร
สร้างอุดรจักเดือนครับ
11 เดือน
11 เดือนสูงอยู่เท่าไรได้วัดบ่
บ่ได้วัด
บ่ท่านได้วัดเนาะ
ครับผม
เปิดไว้ที่ราคาใดครับ
50,000
เปิดไว้ที่50,000เนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
086
086
234
234
1630
1630ครับผมมันครับ โอ้พี่น้อง รอบมองยางทางไปทางมากับเบิ่งบรรยากาศไปนำนะครับเนาะ ครับมื้อนี้บรรยากาศดีครับฝนสิตกแต่ก็บ่ทันตก สวัสดีครับ แม่ลูกเนาะ สามตัวเลย ลูกคนทั้งเบิดบ่ แม่ลูก แม่เพิ่นได้ลูกจักตัวเหรอลูกสามตัวนี่บ่ อ๋อทับพ่อได้ไว้ พ่อบ้านเนาะแม่สูงอยู่เท่าไหร่ เบิ่ง ตัวลูกคนน้ำนะครับ มันเขาทายยากนะครับเนาะ แม่ชุดนี่ เปิดไปที่ราคาไหนครับ95,000เนาะแยกได้บ่ แยกตัวแรกนี่เท่าไหร่ครับ 45ตัวแม่ดิ 53,000ครับฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ 063 030 9455ครับผมราคาตัวรองได้อีกเนาะ ครับผม พี่น้อง เขาทายยากนะครับเนาะ เบิ่ง สายดอนน้ำไอวันนี้ไม่ได้
ครับผมสวัสดีครับผม
ดีครับ
ตอนนี้ดอน
ดอน
ว่าประมาณ20 เดือนกับปั้นน้ำนม
สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูง139 140วัดมาแล้ว
39 40ครับ
กล้วยขาดทำเลี้ยงจังน้อย
นี่เนาะ
เยอะลูกเยอะ
เปิดไปที่ราคาได้
เปิดไป35,000ส่งฟรี150 กิโลครับ
ครับ ตรง35,000เนาะครับนั่นราคาตัวรองได้เนาะ
แม่นครับผม
ครับเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
093
093
018
018
6199
6199
สอนมุกดาหาร
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยกล้วย
พี่พ่อ แม่ ท้องบ่นี่หรือแม่สาว แม่สาว ตัวดอนนี่เปิดไว้ราคาไหน
35
35แล้วตัวค้างกันนี่เด้
23
23นี่พี่น้อง ต่างกัน งามแน่ งามแน่พอฟังแน่กับทายไปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ สูงอยู่เท่าไหร่วัดสูงเสียบ่
130กว่า
130กว่าเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับมีเบอร์โทรบ่ จำบ่ได้อ้าวบ่เป็นหยังพ่อ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่ลูกเนาะ
จ้าแม่ลูกค่ะ
แม่ลูกเพิ่นพ่อไหน
ร้าน เริ่มจ้ะ
ร้านเบิ่ม
จ้ะ
ลูก แม่เพิ่นได้ลูกมาอีกตัวแล้ว
ท้องโตค่ะท้องโตค่าท้องแม่คุณท้องได้7
สองตัว
เดือน
ท้องตัวในท้องนี่เก็บพ่อใดครับ
ท้องโตค่ะ
ต้มตัวมา
จ้าตัวเดียวกันนั่นละ
อ๋อตัวสองในท้องเนาะ
แม่นค่ะ
สูงอยู่เท่าไหร่เดี๋ยววัดสูงบ่
137บวกลบค่ะ
137บวกลบมา ครับแม่ลูกลูกแม่
จ้าแม่นค่ะแม่ลูกลูกแม่ค่ะ
เปิดไว้ที่
69,000ค่ะ
69เนาะเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะ
จ้า 061
061
0877
0877
658ค่ะ
658
ค่ะ
ครับผม
จ้า
แม่ลูกน้อย
ครับผม
แม่ลูกลูกพ่อใด
ลูก มันพอคุ้มฝูงครับผม
พอคุ้มฝูงเนาะแม่เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้ว
แมน แม่นี่แหละครับ ลูกตัวแรกเพิ่นนี่ตัวที่สองในท้อง
ตัวสองผสมพอได้ไหม
ผสมพอพันธุ์อยู่คอก
อ๋อพอพันสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สิบ130อยู่ครับ
แม่ลูกลูกแม่
ครับผม
เปิดไว้ที่ราคา
42,000ครับ
42นะครับเนาะ
ต่อได้เลยครับต่อได้หลายพร้อม
ราคายังต่อได้ร่องได้อีกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
แมนครับ
เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
061ครับ
061
161ครับ
161
7466ครับผม
7466
ครับ
ครับผมมันๆครับ
แปดแปดเรียกดูยังว่าแปด เจ้าจะไปนั่นต่อ นั่นนี่แต่พี่น้องไผที่อยู่นี่ นี่กับพี่น้องไผที่ทั้งหมด
ไป แม่ลูกไป แม่ลูกครับ
ลืมกับไปพอกันที่วันทราบ
อันนี้ แม่สาว
กาแฟมานี่ครับท่าน ของกันได้ซื้อมาแล้วก็ลงทุนขอไก่กันรถยังไปซื้อมาอีกเลยตัว เจ้าผู้ใด ขอคนบ่ได้ ผู้นี้บ่ ขายคนได้ เจ้านี่บ่
เจ้าแม่งจังได
ขอไก่ก็ให้
โอ้
โอ้ยก็จะขายคนบ่เอามาแตะก่อนเสียงกันลงไปหาคนมันไว้ไว้อยู่หุ่นไปแล้วก็บ่ได้ราคาไปตัว
ของเราไหมครับของเราแม่ ว่าไงเล่าแม่
นะครับพี่น้องเนาะโอ้ยเขาทายยาก แม่ท้องไว้ตัวแรกเนี่ย
บ่ครับ
บ่ท้อง ตัวแรกต้นนั้นเนี่ย
ตัวนั้นเป็นแม่นางอยู่
แม่นางอยู่ แม่นี่เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
35
35ตัวแม่นางเนี่ย
35คือกัน
35คือกันเนาะ ครับฝากเบอร์มีฝากเบอร์โทรนะครับ
098
098
41
41
5
5
73
73
9
69ครับราคาต่อรองได้เนาะพอเนาะ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องเด้อ
ลูกกับเจ้าบ้าวันนี้เขาว่า เขาเสื่องหลอด
เอาวะ เป็นต่อราคากันอยู่
27,500ครับ 27,500จะเป่ารถนะเขาถึงบ่ได้แบ่ง
โอ้ยพี่น้อง
ติดตมเนาะ
จะจิตตมไปยากครับ เอาครับเบิ้งอีกตัว ครับ
เลี้ยง4,000ตัวไปครับบ่ไป
สวัสดีครับพ่อ แม่สาวหน่อยเนาะ
แม่สาวหน่อยครับ
จักปีละจักเดือนแล้วเนาะนี่
ปีกว่านี่แหละครับ
ปีกว่าเนาะสูงจะได้วัดสูงบ่พ่อ
เพิ่นวัด132 33
132 33เนาะเปิดไปที่ราคาไหนครับ
มันเป็นชุดสามครับ
ฮะ
ชุดสามตัว
สุดนี่บ่
ครับ
อ๋อ สุดตัวนี้กับแม่นตัวนี้แม่ลูกบ่
ครับ
แม่ลูกลูกพ่อได้นอนครับนี่
แสนกว่าครับ120,000
ทั้งเบิดนี่120,000
ครับ
อ๋อฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
065ครับ
065
234
234
3978ครับ
3978นะครับเนาะ ครับราคายังต่อรองได้
ครับครับ
ครับ เดี๋ยวภาพยางเบิ่งลูกเพิ่นเนาะครับเนาะเบิ่งแม่เบิ่ง เนี่ยครับพี่น้องชุดสามตัวนี่120,000ครับเพิ่นว่า เอา มาหาต่อพ่อมันไม่บาทนี่ ครับ 2 ปีกว่าเนาะ เปิดไว้ที่ราคาไหน
50,000
50,000
45,000มองขายเลย
สี่มองขายใน45,000เนาะครับเนาะ
แม่น
สูงอยู่
104
104ฝากเบอร์โทรติดต่อนะ
093
093
554
554
7100
7100ครับผม โอ้ย ใช่ยากจังเนาะ ไปเอ้ย
ไอ้ก็คุ้มฝูงนะครับ
เอา เพิ่นบอกมาทายควายคุ้มฝูงให้ว่าซั่นครับเพิ่นว่า อ๋อนี่ครับ นี่เนาะเพิ่นบอกว่า ควายยักษ์ปีไอ้
เจ้าคู่หนึงครับ
เจ้าคู่หนึ่งเนาะ ลูกพ่อใดครับ ลูกสายใด
มันเป็นสายเขาเจริญครับ
สายเก่าเจริญเนาะ
หลานครับท่านหลาน
หลานเก่าเจริญเนาะสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูง140กว่าครับ
140กว่าเนาะครับ ครับไอ้เปิดไปราคาไหน
เปิดไว้55,000ครับ
55เนาะ
ครับกล้วยคุ้มฝูงครับ
ครับเอา ปล่อยคุ้มฝูง เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
062
062
204
204
4191ครับ
4191ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอา
ค่อยหน่อยครับค่อยหน่อยครับ
ไปหน่อยเนาะ
สาวน้อยครับ
เอาหน่อย ลูกพ่อใดนี่ แม่ลูกปะ
ตอนนี้ลูกเก่าเจริญครับ
อ๋อ
งานครับอันนี้ สาวน้อยผู้ที่แยกลูกแม่แยกเอาแม่ไปหันครับ
เอาตัวลูกเก่าก่อนนี่จักเดือนนี่ ค่อยได้จักปีแล้วครับจักปีจักเดือนแล้ว
14 เดือนครับ
สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
128ครับ
128
ครับผม
ครับเปิดไว้ที่ราคาใดครับ
25,000ครับ
25,000
งามครับ
ครับเนี่ยอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนครับ
ครับแล้วต้นน้อยๆนี่เด้
ตัวน้อยๆนี่17ครับ
17ลูกพ่อใดครับ
10ครับ
สูง110ลูกพ่อใด
ลูกของไอ้นั่น เอาไปครับ
ภูเขาไฟเนาะ
แยกลูกวัดเขาเอาไปวัดแม่
ครับ
ครับ
ตัวน้อยนี่เปิดไว้ที่
ที่17,000ครับ
ครับตัวใหญ่
ไอ้25,000ครับตัวนี้
25,000เอาฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
083
083
805
805
6256
256
6256
6256
ครับพ่อเล็กคนทองครับ
ครับพอเล็กคนท่องอ่ะครับผม
อีกตัวนึง
นี่เนาะ
ปอนปอนไปครับ
ลูกพ่อไหนครับนี่ พ่อยักปีหรอ
ควายแถวลำนมค่ะแต่ว่าคนทั้งมีลูกค่ะ
อืม
สูง135
สูง135เนาะ
สร้างอุดรค่ะ
ลูกสร้างอุดร
สร้างอุดร
เปิดไปที่ราคาไหน
เปิดเลย35ค่ะ
เปิดไป35ฝากเบอร์โทรติดต่อ
081
081
682
682
7596
7596ครับผม พี่น้อง สวัสดีครับแม่ เดี๋ยวมาตัวเดียวเนี่ยบ่
จ้าเดี๋ยวตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวแม่สาว
แม่สาวค่ะ
จักปีจักเดือนแล้ว
กำลังจะ2 ปี
สอง สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
เกือบ130อยู่ติ
เปิดไปที่ราคา
28,000ค่ะ
28,000นะครับเนาะ ครับฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
093
093
668
668
9113ค่ะ
9113ครับผม ครับพี่น้องโอ้ย มือนี้ เบิ่งตัวคางกันเลยสวัสดีพ่อ แม่ทองปะ
ท้องครับ
ทองพ่อได้เนาะ
8 เดือนกว่าท้องเบิ่มจุนเนี่ยครับ
เบิ่มจูเนียร์เนาะครับเนาะแม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูง133
133ได้ลูกแม่ตัวแล้ว
ได้ลูกนี่ตัวสามในท้อง
ตัวสามในท้องเนาะ สูงอยู่ ร้อยเท่าไหร่ครับ
33 บวก
33บวกเนาะครับเนาะ แม่ท้อง8 เดือนนี่เปิดไปที่ราคาใดครับ
ไปราคาที่42
42
ครับผม
ครับพี่น้องราคา42ราคาก็รองได้อีกเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อได้ครับ 098 653 9162นะครับเนาะนี่พี่น้องราคาคนบอกว่ายังต่อรองได้อีก ครับผม เบิ่งอีกจักตัว ขายแล้วบ่ครับ
ตัวนี้ย่างค่ะ
ลูกพ่อได้นอนนี่
ตัวนี้ลูกเทพทองค่ะ
จักปีจักเดือนแล้วครับ
ปีวันที่10นี่ได้เดือนหนึ่ง13 เดือน
13 เดือนเนาะสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
126 27
126 27ลูกเทพทอง
เทพทองของร่องไก่ของเสียเป็นตะกี้ไหม
ครับ เปิดไปที่ราคาเด้
เปิด75,000
เปิดไปที่75เนาะครับตัวขังกันแม่นปะ
ตัวนี้กับเอ้าตัวนี้ก็เปิดได้ค่ะตัวนี้ลูกเบิ้ม
ลูกเบิ้ม
ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้เนาะจักเดือนแล้วครับนี่
9 เดือนค่ะตัวนี้
9 เดือน สูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
123ค่ะ
123นาะครับเนาะ กล้วยสองตัวนี่ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
063ค่ะ
063
580
580
8339
8339ครับผมมันๆครับ
ค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปกล้วยเนาะครับเนาะ กับมือนี่กับฝนตกเจือนเป็นอุปสรรคแน่จังน้อยแต่ว่าก็เฮ็ดมาทายคือเก่าเนาะครับเนาะคลิปกล้วยจ่าสายฟ้าก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ